เมื่อสมัยที่ออกธุดงค์ไปตามผืนป่าต่างๆไม่ว่าจะเป็นผืนป่าในประเทศไทยหรือประเทศเพื่อนบ้านพระธุดงค์ที่ไร้ชื่อเสียงเรียงนามไม่เป็นที่รู้จักของชาวบ้านทั่วไปในทุกๆที่ที่ท่านไปรับบิณฑบาตตามหมู่บ้านชายป่าที่ท่านไปปักกลดนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาหลายที่แม้ว่าช่วงเวลาต่อมาจะไม่มีใครรู้จักชื่ออันแท้จริงของท่านแต่ชาวบ้านจะเรียกขานกันติดปากว่าหลวงปู่เสือในช่วงเวลา60พรรษาของท่านเข้าไปแล้วด้วยต้นสายปลายเหตุที่หลวงปู่เสือสามารถสยบเสือสมิงที่อาศัยหากินอยู่ในผืนป่าซึ่งมีแหล่งกบดานอยู่ที่โป่งใหญ่กลางผืนป่าแห่งหนึ่งที่ท่านเหยียบย่ำเข้าไปนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาผืนป่าที่มีทั้งชาวบ้านและพรานหากินกันอยู่มากมายหลายหมู่บ้านแม้ชาวบ้านจะรู้ดีว่าผืนป่านั้นแฝงไปด้วยภัยอันตรายต่างๆทั้งจากอาถรรพ์ต่างๆและสัตว์ป่าแต่ก็ไม่สามารถที่จะหลีกหนีให้พ้นได้ด้วยวิถีชีวิตที่ต้องดำเนินควบคู่กับผืนป่าเรื่อยมาตั้งแต่บรรพบุรุษโป่งใหญ่กลางผืนป่าลึกมีพรานมากมายเคยเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่ามาแล้วก็เพราะว่ามีสัตว์ป่าลงไปกินดินโป่งมากมายเมื่อมีสัตว์ป่าพากันเข้าไปหากินดินโป่งมากขึ้นผ่านไปหลายสิบปีโป่งก็ขยายใหญ่โตออกไปเรื่อยๆนอกจากที่จะมีสัตว์มากมายเข้าไปหากินดินโป่งแล้วก็ยังมีสัตว์ร้ายคอยดักซุ่มโจมตีสัตว์พวกนั้นอยู่ด้วยซึ่งพรานต่างก็รู้ดีว่าที่ไหนมีสัตว์ป่าที่นั่นก็ย่อมมีสัตว์นักล่าดักซุ่มรอเหยื่ออยู่เช่นเดียวกันไม่ต่างอะไรกันกับพรานโดยเฉพาะกับเสือที่มีการพบเจอกันอยู่บ่อยครั้งเป็นเรื่องธรรมดาแต่เมื่อสัตว์ป่ารู้ถึงภัยอันตรายของตนจากที่พากันมากินดินโป่งมากมายก็เริ่มหายไปทีละตัวสองตัวจนกระทั่งหายไปเป็นฝูงและสุดท้ายก็ไม่มีสัตว์ป่ากล้าที่จะเข้ามากินดินโป่งอีกเลยซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของสัตว์ป่าที่จะต้องไปหากินยังที่แห่งใหม่ผืนป่านั้นมีพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลแต่ช่วงเวลาที่กว่าจะมีสัตว์ป่าหายจากโป่งไปจนหมดโป่งแห่งนั้นชาวบ้านก็เรียกขานกันติดปากว่าโป่งเสือเพราะว่ามันเคยมีเสือมากมายเข้ามาแอบดักซุ่มทำร้ายไม่ว่าจะเป็นพรานหรือว่าสัตว์ป่าด้วยกันแล้วลากกลับไปกินเป็นเหยื่อเมื่อที่โป่งไม่มีสัตว์ใหญ่ๆเข้ามาหากินแต่ก็ยังมีสัตว์เล็กๆที่ยังมีความว่องไวปราดเปรียวสามารถเอาตัวรอดมาหากินอยู่บ้างซึ่งก็ไม่ได้ถือว่าเป็นโป่งร้างเสียทีเดียวเมื่อสัตว์ป่าย้ายที่หากินแห่งใหม่สัตว์นักล่าก็ตามไปด้วยรวมแม้กระทั่งพรานโป่งแห่งนั้นแม้ว่าจะไม่เชิงเป็นโป่งร้างแต่ก็กลายเป็นโป่งที่มีอาถรรพ์เพิ่มมากขึ้นจากวิญญาณร้ายของพรานที่ถูกเสือฆ่าตายไปหลายคนด้วยความที่เป็นพรานตายโหงจึงมีความน่ากลัวดุร้ายอาฆาตแค้นเพิ่มมากขึ้นพรานรุ่นหลังๆไม่มีใครกล้าเยื้องย่างเข้าไปใกล้โป่งแห่งนั้นเลยแม้แต่คนเดียวนี่เป็นสาเหตุที่ว่าหลวงปู่เสือท่านเข้าไปนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนา ก็เพราะว่าผืนป่าแห่งไหนหรือว่าพื้นที่ไหนๆที่ขึ้นชื่อเรื่องผีตายโหงหรือว่าผีดุที่นั่นย่อมมักจะมีพระธุดงค์ผู้บำเพ็ญเพียรภาวนาพากันเข้าไปปักกฎเพราะว่ามีความวิเวกวังเวงไม่ต้องกลัวว่าจะมีใครเข้ามารบกวนเรื่องผีสางอาถรรพ์ต่างๆนั้นสำหรับพระธุดงค์ท่านไม่เคยกลัวเรื่องพวกนี้อยู่แล้วขอให้บอกว่ามีที่ไหนท่านจะเข้าไปกำลาบจนหมดสิ้นไปทุกที่ครั้นเมื่อหลวงปู่เสือท่านได้ธุดงค์เข้าไปยังผืนป่าแห่งนั้นช่วงพรรษาใกล้ๆ60กะว่าจะเป็นธุดงค์ครั้งสุดท้ายที่จะเข้าไปนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาตามผืนป่าต่างๆเพราะชราภาพมากแล้วจะได้ไปอยู่จำวัดใดวัดหนึ่งเสียทีตามที่มีญาติโยมได้นิมนต์เอาไว้แล้วจุดมุ่งหมายที่มุ่งเน้นมายังโป่งแห่งนี้ก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่มีชื่อเสียงว่ามีผีดุแถมที่โป่งนั่นก็ยังมีเสือลายพาดกรแวะเวียนเข้ามาล่าเหยื่ออยู่บ้างแต่พรานที่เคยพบเห็นต่างกันเล็งความเห็นกันว่ามีเพียงแค่ตัวเดียวตามลักษณะของมันที่คุ้นเคยก็คือหางของมันที่ขาดหายไปครึ่งหนึ่งส่วนขาก็เดินกระเพกกระเพกราวกับว่าจะเป็นเสือพิการที่หาล่าเหยื่ออย่างยากลำบากที่โป่งแห่งนี้แม้ว่าจะหลงเหลือเพียงแค่สัตว์ป่าที่มีความว่องไวเฉลียวฉลาดแต่ก็ยังมีสัตว์เล็กสัตว์น้อยที่พอทำให้เสือพิการสามารถที่จะล่ามาเป็นเหยื่อได้หลวงปู่เสือท่านรู้ดีว่ายังมีเสือหากินอยู่แต่ก็ไม่ได้มีความหวาดกลัวใดๆท่านได้เข้าไปนั่งปักกฎบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่ใกล้ๆกับโป่งวันแรกที่เข้าไปชาวบ้านก็ยังเตือนว่ายังมีเสือเข้ามาหากินอยู่ที่โป่งนั่นอยู่ขอให้หลวงปู่ท่านระวังตัวให้ดีแม้ว่ามันจะเป็นเสือพิการแต่มันก็มีความดุร้ายตามสัญชาตญาณของความเป็นเสือหลวงปู่ท่านเข้ามาปักกฎนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่ถึง3 วันแล้วก็ยังไม่เคยพบเจอเสือหรือว่าได้ยินเสียงร้องคำรามของมันแต่อย่างใดเรื่องผีตายโหงมีบ้างที่เข้ามารบกวนการบำเพ็ญเพียรภาวนาแต่หลวงปู่ท่านก็ได้แผ่เมตตาให้ไปและสวดส่งวิญญาณให้จนหายไปหมดจนไม่มีโผล่ออกมาให้เห็นอีกผ่านไปหลายคืนหลังจากที่เงียบสงบมานานก็เริ่มมีเสียงป่าร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดดังขึ้นในช่วงกลางดึกของคืนหนึ่งหลวงปู่ท่านรู้ได้ทันทีว่ามันต้องเป็นสัตว์นักล่าที่ดักซุ่มโจมตีเหยื่ออยู่ใกล้ๆกับโป่งตามที่ชาวบ้านบอกนั่นก็คือเสือพิการตัวนั้นแต่ท่านก็ไม่ได้รู้สึกหวาดกลัวหรือตกใจอะไรยังคงนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่อย่างสงบสิ้นเสียงร้องของสัตว์ป่าที่ร้องด้วยความเจ็บปวดเงียบหายไปประมาณ3 ชั่วโมงก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเหยียบย่ำใบไม้แห้งเดินวนไปวนมาอยู่รอบๆกฎของหลวงปู่หลวงปู่จึงได้เอ่ยปากบอกให้เดินเข้ามาสิขณะที่ท่านก็ยังนั่งหลับตาบำเพ็ญเพียรอยู่แต่เสียงเจ้าของฝีเท้าไม่ยอมเดินเข้ามาใกล้ยังคงเดินวนไปวนมาอยู่รอบๆกฎจนหลวงปู่ท่านต้องลืมตาขึ้นดูถึงได้รู้ว่าเจ้าของเสียงฝีเท้านั่นน่าจะเป็นพรานที่เข้ามาหาล่าสัตว์อยู่ใกล้ๆกับโป่งไม่รู้ว่ามีธุระอันใดถึงได้แวะเวียนเข้ามาที่กลดของท่านกลางดึกกลางดื่นแบบนี้และไม่กลัวว่าจะถูกเสือดักซุ่มทำร้ายเอาหรือยังไง ท่านจึงได้เอ่ยปากเรียกพรานวัยกลางคนคนนั้นให้เข้ามาใกล้ๆด้วยลักษณะของพรานที่เดินเข้ามาหลวงปู่เห็นว่าขาข้างขวาของพรานผู้นั้นเดินกระเพกกระเพกแต่ก็ไม่ได้ติดใจอะไรพรานผู้นั้นเดินเข้ามาเพียงแค่ 2-3 ก้าวแต่ไม่ยอมเข้ามาใกล้พร้อมกับเอ่ยปากบอกว่าหลวงปู่ท่านได้วางอาคมเอาไว้ข้าพเจ้าไม่สามารถที่จะเข้าไปกราบท่านได้หลวงปู่ท่านก็ลืมว่าท่านได้วางอาคมเอาไว้รอบๆกฎเพื่อป้องกันภัยอันตรายต่างๆจึงได้คลายอาคมออกและบอกให้พรานวัยกลางคนนั้นเดินเข้ามาใกล้ๆจะได้สนทนากันพรานเข้านั้นก็เดินดิ่งเข้ามาพร้อมกับก้มลงกราบห่างจากกลดของหลวงปู่ประมาณสัก2 วาดูท่าทางไม่กล้าที่จะเข้ามาใกล้มากกว่านั้นท่าทางไม่เหมือนกับพรานปกติทั่วๆไปดูเหมือนลุกลี้ลุกลนหวั่นเกรงกลัวอะไรสักอย่างหนึ่งจะว่ากลัวเสือก็ไม่น่าจะใช่ไม่เช่นนั้นก็คงจะไม่กล้ามาเดินเพ่นพ่านในยามดึกดื่นแบบนี้หลวงปู่ท่านสังเกตได้เพียงแค่นั้นแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรทั้งสองพูดคุยกันเหมือนเป็นปกติไม่มีอะไรเป็นที่น่าผิดสังเกตจนถึงเวลาพอสมควรพรานผู้นั้นก็ได้กราบลาและได้แยกย้ายกันไปรุ่งเช้าของวันรุ่งขึ้นหลวงตาท่านก็ตื่นออกจากจำวัดเดินออกจากกฎหาน้ำหาหมากไม้ป่าเพื่อมาฉันบรรเทาความหิวโหยเพื่อดำรงกายสังขารให้มีชีวิตอยู่ได้ระหว่างที่มองหาหมากไม้ป่าที่น่าจะมีอยู่มากมายในป่าบริเวณนั้นก็ไปพบเจอกับพรานที่พูดคุยกันเมื่อคืนเข้ายังไม่ทันที่หลวงปู่ท่านจะพูดจาทักทายเพราะดูจากลักษณะท่าทางของพรานผู้นั้นท่าทางครั้งนี้จะไม่ได้มาดีเหมือนเมื่อคืนที่เหมือนว่าจะเข้ามาอย่างเชิงพอได้รู้แล้วว่าหลวงปู่ท่านเป็นยังไงเมื่อเห็นว่าท่านออกมาจากเขตอาคมที่กำหนดเอาไว้พรานผู้นั้นก็ได้แสดงตัวตนออกมาโดยที่ใบหน้าของพรานที่ตอนแรกนั้นยังเห็นว่าเป็นคนแต่จู่ๆใบหน้าก็กลับกลายเป็นเสือมีดวงตาสีเหลืองอำพันเขี้ยวเริ่มงอกยาวงงขึ้นจากมุมปากทั้งสองข้างแม้ว่าร่างของพรานผู้นั้นจะยังไม่กลายเป็นเสือไปเต็มตัวหลวงปู่ท่านก็พอจะรู้แล้วว่าพรานผู้นี้ก็คือเสือสมิงท่าทางจะมีวิชาอาคมติดตัวอยู่ไม่น้อยไม่เช่นนั้นคงไม่สามารถเอาตัวรอดมาได้จนถึงบัดนี้และคงจะมีชาวบ้านหรือไม่กับพรานถูกฆ่าตายไปหลายคนด้วยน้ำมือของพรานผู้นี้เองหลวงปู่ท่านเพิ่งจับสังเกตได้ว่าที่ชาวบ้านบอกว่ามีเสือขาเป๋และหางขาดหากินอยู่ใกล้ๆกับโปรงน่าจะเป็นพรานผู้นี้นั่นเองก็เพราะท่าทางของพรานผู้นี้ที่เดินกระเพกกระเพกให้เห็นเมื่อตอนชั่วกลางคืนเมื่อได้มาประจันหน้ากันในครั้งนี้หลวงปู่ท่านถึงได้รู้ว่ามันเป็นเสือสมิงและเป็นคนคนเดียวกันแทนที่ท่านจะแสดงอาการหวาดกลัวกับส่งยิ้มด้วยความเมตตาให้กับพรานสองหน้าที่ใบหน้าเป็นเสือสมิงลำตัวนั้นเป็นคนแต่พรานหน้าเสือผู้นั้นไม่ต้องการรับไมตรีใดๆจากท่านมันก้มลงคลานสี่เท้าเปลี่ยนจากร่างเป็นเสือเต็มตัวพร้อมกับพุ่งกระโจนเข้าใส่หลวงปู่ทันทีด้วยความรวดเร็วแต่ทว่าเมื่อถึงร่างของหลวงปู่ จู่ๆร่างของมันก็พุ่งพรวดทะลึ่งเลยร่างของหลวงปู่ไปเสียเฉยๆจนถึงกับถลำหน้าทิ่มลงกับพื้นรีบหันกลับมามองหลวงปู่ด้วยอาการเครียดแค้นก่อนที่มันจะพุ่งกระโจนเข้าใส่อีกครั้งแต่ก็ไม่สามารถที่จะจับต้องร่างของหลวงปู่ได้แถมยังถูกหลวงปู่เดินดิ่งเข้าไปเอาไม้เท้าที่อยู่ในมือเคาะเข้าไปที่กะโหลกของเสือสมิง3 ครั้งร่างของมันก็ทรุดหวบลงไปกับพื้นร้องคำรามลั่นด้วยความเจ็บปวดก่อนที่จะลุกพรวดพลาดกระโจนหนีสุดชีวิตเพราะคิดว่าคงจะทำอะไรหลวงปู่ท่านไม่ได้แถมยังอาจจะถูกหลวงปู่ฆ่าตายด้วยขณะที่เท้าของมันตะกุยตะกายทำท่าวิ่งแต่ก็วิ่งอยู่กับที่ไม่ไปไหนราวกับว่าผืนแผ่นดินมันหมุนอยู่กับที่หลวงปู่ท่านปล่อยให้มันวิ่งกระโจนอยู่กับที่แบบนั้นตัวท่านก็เดินไปที่ลำธารน้ำเด็ดเอาใบไม้ที่อยู่ใกล้ๆมือทำเป็นกระทงตักน้ำขึ้นมาขณะที่เดินดิ่งย้อนกลับมาหาร่างของเสือสมิงปากท่านก็บริกรรมคาถาอาคมเป่าพรวดพรวดลงไปที่น้ำในกลวยนั่นด้วยเมื่อเดินเข้ามาถึงร่างเสือสมิงมันก็มีอาการเหนื่อยหอบหมดเรี่ยวหมดแรงยืนหายใจฝืดฟาดฝืดฟาดอยู่แบบนั้นทำอะไรไม่ได้หลวงปู่จึงได้เอาน้ำในกลวยใบไม้ที่ทำเป็นน้ำมนต์แล้วลาดเข้าไปที่หัวเสือสมิงนั่นจนมันดิ้นพล่านร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดน้ำมนต์นั่นไม่ได้ทำให้มันเจ็บปวดถึงกับชีวิตแต่ล้างอาถรรพ์อาคมต่างๆของพรานที่เป็นเสือสมิงนั่นออกไปจนหมดสิ้นแต่ร่างของมันไม่สามารถที่จะกลับกลายมาเป็นร่างของคนได้ดังเดิมคงเข้าใจว่าน่าจะเป็นเวรกรรมที่มันได้สร้างสมมาต่อไปคงได้ใช้ชีวิตกลายเป็นเสือสมใจอยากหากินอยู่ในป่าไปตลอดชีวิตท่านไม่สามารถที่จะช่วยอะไรได้มากไปกว่านั้นเหตุการณ์ที่หลวงปู่อยู่กับเสือสมิงนั่นได้อยู่ในสายตาของพรานผู้หนึ่งที่นั่งห้างอยู่ในป่าบริเวณนั้นด้วยถึงได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรและรู้ว่าเสือขาเป๋ที่หากินอยู่รอบๆโป่งนั่นก็คือพรานขาเป๋ผู้นี้เองแม้จะไม่ใช่พรานที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันเคยเจอกันมาแล้วหลายครั้งแต่ก็ไม่เคยคิดว่าพรานผู้นี้จะกลายเป็นเสือสมิงโชคดีที่หลายครั้งที่พบเจอกับพรานผู้นี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่มันกินเหยื่อไปแล้วถึงไม่ถูกฆ่าตายเมื่อมาเห็นกับตาว่ามันถูกหลวงปู่ท่านสยบจนกลายเป็นเสือไปเต็มตัวก่อนที่มันจะลุกพรวดพลาดกระโจนหนีเข้าป่าไปถึงได้รีบปีนลงจากนั่งห้างเดินตามหลวงปู่ท่านกลับไปที่กฎได้พูดคุยสนทนากันอยู่พักใหญ่ก่อนที่จะกราบลากลับเข้าหมู่บ้านไปต่อมาชาวบ้านถึงได้เรียกขานหลวงปู่ท่านว่าหลวงปู่เสือที่สามารถสยบเสือสมิงได้ขณะที่ท่านเก็บอัฐบริขารกำลังที่จะเดินธุดงค์ต่อไปเพราะได้ครบกำหนดที่ได้ปวารณาตั้งจิตอธิษฐานเอาไว้แล้วก็ได้แวะเข้าไปในหมู่บ้านเพื่อที่จะเทศนาสั่งสอนชาวบ้านเป็นครั้งสุดท้ายแต่ชาวบ้านที่นั่นก็ได้ร่วมกันนิมนต์หลวงปู่ให้อยู่จำพรรษาอยู่ที่หมู่บ้านนั้นเสียเลยโดยการที่ชาวบ้านร่วมกันสร้างกุฏิเล็กๆขึ้นมาพอให้หลวงปู่ท่านอยู่จำวัดได้ท่านจึงได้รับปากกับชาวบ้านว่าจะจำพรรษาอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนั้นไปตลอดจนต่อมาก็ได้พัฒนาขึ้นมาเป็นวัดและเจริญมากขึ้นเรื่อยๆตามชื่อเสียงเรียงนามของหลวงปู่เสือ ที่ได้รับขนานนามจากชาวบ้านเรื่อยมา